เทพทู ดอท คอม เติมเกมแบบคุ้มๆ ราคาพิเศษ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย พร้อมทั้งได้สนับสนุนช่อง JayMeander ไปในตัว ลิงก์อยู่บนจอและ description นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก้อยกับเกม ROX นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องหนึ่งที่มีเพื่อนๆถามกันเข้ามาตอน stream ค่อนข้างบ่อย นั่นก็คือเรื่องของการดองเควส COC ซึ่งอันนี้ก็จะรวมไปถึงการดองแต้ม Odin Blessing ด้วยนะครับ เพราะว่าคอนเซปต์เนี่ยคล้ายๆกัน ซึ่งอันนี้ถ้าเกิดใครที่เพิ่งมาเล่นเนี่ยก็อาจจะสับสนได้ครับ เพราะว่าบางทีเราไปถามคนอื่นเนี่ยอาจจะได้คำตอบแบบสุดโต่งทั้งสองฝั่งเลย คนหนึงอาจจะบอกว่าดีมาก ควรทำต้องทำ กับอีกคนหนึงอาจจะบอกว่าไร้สาระไม่มีประโยชน์เสียเวลาไม่ต้องทำ ซึ่งจริงๆมันก็มีทั้งสองแบบครับ มีทั้งบางจังหวะที่แบบเราดองไว้แล้วดี กับบางจังหวะเนี่ยไม่ดองดีกว่า ก็อันนี้มันจะแล้วแต่แผนการปั้นตัวละครของแต่ละคนนะครับ วันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะมาอธิบายเรื่องนี้เพิ่มเติมแล้วเราก็เอาไปใช้ให้ตรงกับสไตล์การเล่นของเรานะครับ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้ครับคร่าวๆเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ อย่างแรกนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากการดอง เควส COC การดองแต้ม Odin Blessing เนี่ยคืออะไรแล้วก็ทำยังไง ก็สำหรับคืออะไรนะครับ อันนี้ก็ตรงตัวตามชื่อมันเลยครับ ก็คืออย่าง เควส COC เนี่ยเราก็ไม่ต้องทำทุกวันครับ ก็คือเก็บ quest ไว้แล้วเดี๋ยวรอทำรวดเดียว Odin Blessing ก็เหมือนกันครับ อย่าง Odin Blessing เนี่ยเราอาจจะเปิดกล่องเก็บไว้ก็ได้ แต่ว่าไม่ต้องกดเปิดใช้อย่างนี้ก็ได้ ซึ่งอย่าง เควส COC เนี่ยต้องหมายเหตุไว้นิดนึงนะครับว่าสำหรับใครที่จะดองเนี่ยก็คือเราไม่ต้องไปกดรับ quest เลยนะครับ คือบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่ากดรับ quest ไว้แต่ว่าไม่ต้องทำแบบนี้จะเสีย quest ไปฟรีๆนะครับ ก็คือเวลาเราจะดอง COC เนี่ยก็คือปล่อยไว้ยาวๆเลยครับไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลย แล้วก็ตัว quest COC เนี่ยมันจะรีทุกวันจันทร์ตีห้านะครับก็คือต้องมาทำก่อนตัว quest มันรีนะครับไม่งั้นที่ดองไว้เนี่ยหายหมดเลยนะครับดังนั้นถ้าเกิดสมมติใครที่แบบกะจะทำรวดเดียวเลยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะทำกันวันอาทิตย์ครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไม่ได้เก็บทั้งสัปดาห์แล้วมาเคลียร์วันอาทิตย์ทีเดียวหรอกครับเพราะว่ามันจะมีบางจังหวะครับที่แบบเราต้องการเร่ง อี เอ็กซ์ พี ตอนนั้นจริงๆก็ quest COC เนี่ยช่วยตรงนั้นได้ครับก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของข้อดีข้อเสียหรือว่าจุดเด่นจุดด้อยของการดองพวก COC กับ Odin Blessing กันต่อนะครับ ถัดมานะครับแล้วการดองที่ว่าเนี่ยมันดียังไงไม่ดียังไงใช่ไหมครับก็จริงๆทั้งข้อดีและข้อไม่ดีเนี่ยมันมีแบบเยอะมากเลยครับแต่ว่าเจจะยกตัวอย่างแค่บางอันละกันนะครับก็เริ่มจากข้อดีก่อนละกันอย่างแรกนะครับมันจะสามารถยืดเวลาฟาร์มมอนตัวเดิมให้กับเราได้ครับก็คืออย่างสมมติตัวที่เจโชว์อยู่ในจอตอนนี้เนี่ยโกเลมใช่ไหมครับเลเวลสี่สิบเจ็ดซึ่งเจ้าโกเลมที่ว่าเนี่ยการ์ดมันดีมากแล้วก็ราคาสูงมากบางทีเนี่ยเราก็อาจจะอยากล่าการ์ดตัวนี้ไปนานๆใช่ไหมครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของถ้าเกิดสมมติเราเลเวลห่างจากมอนนะครับเยอะๆเนี่ยแบบเกินบวกลบสามเลเวลเนี่ย drop rate ของเรานะครับจะค่อยๆ drop ลงมาก็สมมติถ้าเกิดเราอยากจะฟาร์มโกเลมยาวๆเนี่ยให้แบบเลเวลเราอยู่ในช่วง สี่สิบสี่ถึงห้าสิบ ยาวๆเนี่ยเราก็มีดองไว้ก่อนได้ครับเหมือนแบบอยากจะฟาร์มโกเลมแบบ drop rate ดีๆต่อนะเลเวลห้าสิบปลายๆแล้วถ้าเกิดทำ COC เนี่ยเวลขึ้นไปห้าสิบเอ็ดเลยก็อย่างนี้เนี่ยดอง COC ไว้ก่อนก็ได้ครับยืดระยะเวลาการฟาร์มตัวเดิมของเรา แล้วก็อย่างเกมนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของเลเวลโลกใช่ไหมครับที่แบบว่าถ้าเกิดตัวละครเราเลเวลสูงกว่าเลเวลโลกมากๆเนี่ยจะโดนหัก อี เอ็กซ์ พี หรือว่าถ้าเกิดต่ำกว่าเนี่ยก็จะได้โบนัส อี เอ็กซ์ พี มาซึ่งถ้าเกิดสมมติยกตัวอย่างเช่นวันนี้เนี่ยเราไม่ว่างเล่นเกมเลยเราจะบอทยาวๆเลยส่วนพรุ่งนี้เนี่ยเราว่างเราจะล่าบอสทั้งวันก็อย่างวันที่เราจะบอทอย่างเดียวเนี่ยก็คือเราดอง quest ไว้ก็ได้ครับให้เลเวลไม่ up ไม่โดนหักจากเลเวลโลกแล้วเดี๋ยวค่อยไปปล่อยวันที่เราจะแบบล่าบอสทั้งวันเนี่ยครับเพราะว่าวันที่เราล่าบอสทั้งวันเนี่ยไม่ค่อยได้บอทอยู่แล้วใช่ไหมครับโดนหักเลเวลโลกเยอะก็ไม่เป็นไร หรือว่าอย่างเรื่องของ quest ป้ายนะครับก็อันนี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะทราบกันอยู่แล้วก็ถ้าเกิดสมมติเรา level up ใช่ไหมครับ quest ป้ายเราเนี่ยมันจะ reset ใหม่ใช่ไหมครับแล้วเรามีโอกาสที่จะได้ตัว quest คูณสองมากขึ้นซึ่งถ้าเกิดเราขาด อี เอ็กซ์ พี ประมาณนึงถึงจะ level up เนี่ยบอทเนี่ยก็คงจะอีกนานแต่ว่าถ้าเกิดเรามีดอง quest COC ไว้เนี่ยมันก็ช่วยในส่วนนี้ได้ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับข้อดีคร่าวๆจริงๆมันยังมีอีกเยอะเลยนะครับแต่ว่าเจเนี่ยก็คงยกตัวอย่างได้ไม่หมดครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่ว่าเราดองตัว COC ดองตัว Odin Blessing ไว้ตลอดเวลานะครับบางจังหวะเนี่ยมันก็น่าใช้เหมือนกันเช่นแบบเรื่อง quest ป้ายตามที่บอกไปหรือว่าเช่นการหนีสลัมเนี้ยครับคือบางทีเรารู้สึกว่าที่เก็บเลเวลของเราเนี่ยคนมาเยอะแล้วนะเราอยากไปที่ใหม่ที่เลเวลสูงขึ้นที่แบบคนน้อยกว่าเนี่ยก็ใช้เอามาอัด อี เอ็กซ์ พี ได้ครับหรือว่าอย่างเช่นการลงดันเหมือนกันแบบโอซิลิสเนี่ยลงได้สี่สิบแปดใช่ไหมครับแบบเราสี่สิบเจ็ดไปไปแล้วแต่วันนี้เราอยากลงโอซิลิสเลยเนี่ยก็เอาไอ้ตัวที่ดองไว้เนี่ยมาใช้ได้เลยเหมือนกัน เสร็จแล้วนะครับก็จะมีที่คนบ่นกันเข้ามาค่อนข้างเยอะว่าถ้าแบบเอ้ยดอง quest ไว้เยอะๆเนี่ย COC เนี่ยเวลามาทำทีเนี่ยเหนื่อยมากเลยนะวิ่งนานมากก็จริงๆมันจะพอช่วยได้โดยการที่เราซื้อแบบซ้ำเยอะๆครับอย่างสมมติของเจนี้นะครับมันให้หาบัคเล็กยี่สิบอันใช่ไหมครับเจก็แบบซื้อมาทีเดียวหกสิบเลยหรือว่าสี่สิบก็ได้ครับสองเท่าสามเท่าอะไรอย่างนี้เพราะว่ายิ่งถ้าเกิดสมมติเราทำที่ช่วงเลเวลเดียวกันนะครับโอกาสที่มันจะได้ quest ซ้ำเนี่ยก็สูงขึ้นก็คือถ้าเกิดสมมติรอบถัดไปเนี่ยเจอ quest ซ้ำนะครับเราก็กดส่งได้เลยครับไม่ต้องไปกดซื้อใหม่แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นในส่วนนี้เนี่ยเราก็ต้องระวังเรื่องของน้ำหนักด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดซื้อดองไว้เยอะๆเนี่ยบางทีไม่เจอ quest ซ้ำน้ำหนักก็ล้นได้เหมือนกัน แล้วก็อีกนิดนึงนะครับที่มีคนถามค่อนข้างบ่อยก็คือตัวเหรียญ COC ที่ว่าเนี่ยทั้งสามสีเนี่ยเราทำ quest ของสีไหนดีก็ถ้าเกิดสมมติเรากะจะใช้เหรียญไหนนะครับเราก็ทำ quest เหรียญที่เรากะจะใช้ได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดไม่กะจะใช้ตัวไหนเนี่ยก็คือทำมาขายใช่ไหมครับแล้วก็เช็คราคาจากตลาดกลางได้ก็จะเป็นอย่างตามในจอเลยครับก็ถ้าเกิดอย่างตอนนี้เนี่ยอันนี้เก้าร้อยกว่าใช่ไหมครับอันนี้เก้าร้อยกว่าอันนี้เจ็ดร้อยกว่าอย่างเคสนี้เนี่ยไอตัวเหรียญชมพูเนี่ยก็ไม่น่าทำแล้วใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดอิงจากราคาเนี่ยก็คือตอนนี้เนี่ยเหรียญม่วงแพงสุดใช่ไหมครับแต่ว่าเหรียญม่วงเนี่ยเราจะดูแค่ราคาอย่างเดียวไม่ได้นะครับก็คือราคาเนี่ยมันใกล้ๆกันใช่ไหมครับแต่ว่าเราคลิกขึ้นมาปริมาณในตลาดนะครับมีประมาณ สามแสน ได้เลยแต่ว่าพอดูไอตัวเหรียญฟ้านะครับเหรียญฟ้าปริมาณในตลาดเนี่ยแค่ประมาณหมื่นเดียวก็คือถ้าเกิดเป็นเคสนี้นะครับส่วนตัวเจเนี่ยว่าทำเหรียญสีฟ้าดีกว่าเพราะว่าราคาถูกลงไม่มากครับแต่ว่าขายออกง่ายกว่าเยอะเลย สุดท้ายนะครับตัว เอ็น พี ซี COC เนี่ยถ้าเกิดสมมุติเราทำ quest มันไปเรื่อยๆนะครับส่งเหรียญไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะปลดล็อกตัว quest ความสัมพันธ์กับมันได้ด้วยครับก็จะเป็นตรงนี้นะครับเนี่ยจะมีให้ส่ง gift ใช่ไหมครับแล้วก็ได้ตัวความประทับใจมาซึ่งถ้าเกิดสมมติความประทับใจเราให้ของมันไปเรื่อยๆจนเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอเราทำ quest COC กับมันนะครับก็มีโอกาสได้ตัวเหรียญเพิ่มขึ้นด้วยแต่ว่าก็จะเป็นแบบสุ่มนะครับเช่นแบบวันหนึ่งเนี่ยมีได้สิบเหรียญใช่ไหมครับก็อาจจะได้เป็น สิบเอ็ดถึงสิบสาม เหรียญประมาณนี้ก็อย่าลืมมาทำกันนะครับก็ช่วยได้โอเคก็คิดว่าน่าจะมีแค่เท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังไงถ้าเกิดใครอยากทำคลิปเรื่องไหนเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้สุดท้ายนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดถูกใจยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับผม
วิ่งไปยังพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่บูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.